ท้าววิรุฬปักษ์หรือท้าววิรูปักษ์ คือหนึ่งในสี่จาตุมหาราชผู้ปกครองทิศตะวันตก และเป็นเจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง นอกจากนี้ท่านยังเป็นเทวดาที่คอยปกปักรักษาโลกมนุษย์ และเชื่อกันว่าการบูชาจะทำให้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภ เป็นเทวดานาคราชมิใช่พญานาค ที่จุติจากภพของเทวดาภูมิ โดยดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลผู้ปกครองทิศตะวันตก ปกครองดูแลพญานาคทั้งสี่ตระกูล คือตระกูลวิรูปักษ์ สีทอง ตระกูลกันหาโคตมะ สีดำ ตระกูลฉัพพยาปุตตะ สีรุ้ง และตระกูลเอราปโถ สีเขียว
คาถาบูชาท้าววิรุฬปัก ปัจฉิมัสมิงทิวาภาเค สันตินาคามหิทธิกา เตปิตุมเห อานุรักขนตุ อาโรเคเยนะสุเขนะจะ